ช่วงต่อไป คุณกัลยา แอดมินช่องเล่าเรื่องผี คนเดียวเคยมี สองคนแล้วก็เหลือคนเดียวตอนนี้ จะมาเล่าเรื่องผีเรื่องอะไร จะน่ากลัวลึกลับลี้ลับ แค่ไหน อย่างไร โปรดติดตามรับฟังได้เลยครับ
วันก่อน ก็ได้คุยกับคุณโชคนี่แหละ
อืม
เรื่องบ้านพี่ชายคุณโชค ก็ได้ถ่าย ให้ดู พอดูไปดูมา ก็แปลกตรงข้างประตูอ่ะ สวเอ่อเป็นกลางวัน แต่ข้างประตูมันมีอยู่ช่วงหนึ่ง เหมือนมืดๆแล้วก็เห็นเป็นดวงไฟแดงๆขึ้นมาข้างประตูค่ะ มันแปลกมาก ไม่รู้คนอื่นเห็นไหม
อืม
ก็ไม่ได้สังเกต ก็เลยบอกกับคุณว่า มันเป็นดวงไฟแดงๆไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรก็เลยถามว่าเอาอะไรไปที่ติดที่ประตูไหม แต่พอมาอีกวันหนึ่งถ่าย ให้เห็นเมื่อวานนี้ ให้เห็นจะจะ
อืม
เต็มตาเลยแดดจ้า
ครับ
ว่างเปล่าไม่มีอะไร ต่างกับวันก่อน เลยได้ส่งให้ดู ก็ไม่รู้ว่าคือดวงอะไร
อืม
ก็เลย
ภาพภาพนั้นคุณกัลยาได้โหลดเข้ามือถือไหมมาเปิดให้
ให้ดู
เอฟ ซี ได้ดูกัน
ก็แคปไว้ค่ะ แคปไว้เราจะส่งยังไง
คุณกัลยามีมือถือกล้องเดียวใช่ไหม
มีถือกล้องเดียวค่ะ
อืม
ไม่รู้จะโหลดออกมาแบบไหน จะส่งให้คุณมินอยู่อะ ที่ส่งไปใน
ผมอาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้โหลดเข้าเครื่องไง
ไลน์
มันอยู่ในแอปเขียว
เอาใช่ มันอยู่ในแอปเขียว ไม่ได้โหลดออกมา
เอาเป็นว่าไว้สะดวกค่อยคุยเพราะว่าถ้าผมออกไปตอนนี้ก็การคุยพูดคุยจะไม่ต่อเนื่องนะครับ
ก็ เอาไว้โหลดเข้ามาแล้วค่อยดูแล้วกัน เล่าให้ฟัง
อืม
ค่ะ เขาส่งให้มันยังอยู่เลย
อืม
มันยังแดงอยู่เลย ที่บันทึกแคปหน้าจอไว้ยังอยู่เลย เลยที่ส่งให้ดู ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าเวลาแตะออกมาแล้วมันเหมือนดวงไฟเหมือน ดวงวิญญาณอะไรสักดวงจะมาสื่อบอกอะไร ไม่แน่ใจแต่ความรู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น
อือฮึ
ต้องถามน้องแหยมอ่ะ
ก็ต้องต้องใช้ความรู้สึก แต่บางครั้งเวลาผมถ่ายรูปผมก็จะมีอืมเหมือนมีอะไร ลึกๆนะลึกๆบางคราวก็สัมผัสได้ บางคราวบางเหตุการณ์บางเหตุการณ์ก็เฉยๆการจะรับรู้เรื่องพวกนี้ผมมองว่า คนที่มีบุญ คนที่ช่วยเหลือคน แล้วก็ เห็นอะไรอย่างอาจารย์โอเล่ผมมองว่าพวกท่านนี้เป็นบุคคลที่ ตุนบุญทำบุญมาเยอะมากๆนะครับ ทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติคุณกัลยาว่าจริงไหม
จริงค่ะ
ก็เพิ่งดูรายการวันนี้ อ่าย้อนย้อนหลังเมื่อวานเนี่ยในแอปแดง ขัน ไม่ควรไปรับมาทั้ง อย่าไปรับมาดีที่สุด เพราะว่าถ้าเป็นขันผี ชีวิตจะป่วนเลยนะครับผม แล้วก็ถึงระยะหนึ่งอาจจะเป็นแบบเสียสติ เป็นคนบ้าไปเลย นะครับ คุณกัลยาเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมครับ
เชื่อค่ะ
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยรับ เคยมีคนบอกให้ทำแต่ไม่เคยรับสักเจ้า พอรู้สึกว่า มันไม่ใช่อ่ะ เหมือนว่าร่างทรงที่เขาบอกให้รับเนี่ย มันบอกไม่ถูก มันไม่อยากรับ
อืม
อืม มันเหมือนว่า เวลาเขาทักอะไรแล้วมันไม่แม่นแล้วจะให้เราไปรับเขามันไม่ใช่อ่ะ ก็เลยไม่รับ ไม่เคยรับ
อืมฮึ
และ ในจิตตัวเองบอกว่า เอ่อ เมื่อเขามาอยู่แล้วบูชา ก็บูชาด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องรับของใคร
การรับขันกระทง ขัน น่าจะคล้ายๆกันเนาะ ผมก็เคยดอกโดนโดนหลอกให้รับ
คล้ายๆกัน
รับปุ๊บช่วงนั้นก็ชีวิตก็ป่วนๆเหมือนกัน แล้วก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เสียงเสียงเพราะเลยนะ อย่าอยากมาทำอะไรผมก็ หารู้ไม่ได้แต่พอดีผมชอบนั่งสมาธิ ทำบุญอยู่เรื่อยแล้วก็สวดมนต์เป็นบางคราวจะเปิดบททำบทสวดธรรมะบ่อย ก็มองว่า ไอ้สิ่งอะไรไม่ดีอะไรต่ออะไรเนี่ย เราก็มันก็จะป้องกันไปได้นะครับผม คือคือมาฟังรายการเล่าเรื่องผีอยากบอกทุกคนว่า ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในร่องกระรอยไม่ใช่ไม่อยู่กับร่องกระรอยอยู่กับร่องกระรอย ในคุณธรรมความดีความงาม ปฏิบัติ ทานทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์เดินจงกรม ก็พยายามหาครูบาอาจารย์ นะครับมีของขลังของติดดีติดตัวก็ติดตัวไว้ซะบ้างนะ อย่าอย่าทะนงตนว่าโอ้ข้าแน่ข้าเก่ง ไม่มีใครทำอะไรได้หรอก จิตวิญญาณหรือมารพูดผีปีศาจทำอะไรไม่ได้ อย่าลืมว่ามันจะมีช่วงที่ เราอาจจะดวงตกนะ หรือว่า อ่าผีซ้ำดำพลอย หรือเราอาจจะหลุดจากสมาธิข้อใดข้อหนึ่ง เสร็จเลยนะช่วงนั้นนะ จะโดนโจมตีได้ง่ายเลยนะครับ
จะมีช่วงอ่อนแอช่วงแข็งช่วงอ่อนแอ
อืม
มันไม่ได้เสมอไป
ก็ต้องรู้ตัวเองนะใครใครแบบจิตตกไม่สบายใจแป้วๆอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็อย่าไปยุ่งกับผีสางใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวจะยุ่ง
บางครั้งที่เห็นอะไรแปลกๆมันก็ ไม่ได้ว่า เรา จะเห็นอยากจะเห็นแต่ก็เห็นเองเป็นบางช่วง เวลาเขาจะให้เห็นก็เห็นแต่เวลาไม่เห็นก็ไม่เห็น ไม่ได้ว่าจะเห็นทุกตอนจะเห็นบางขณะเป็นบางช่วง
อืม
อืม
อ่ะมีคนอื่นๆจะขึ้นมาเล่าไหมเชิญนะครับผม ช่วงนี้นักเล่าหายไปไหนหมดคุณคุณแป้วหรือเปล่าครับ แป้วพิตตี้เหรอครับผม หรือคุณคุณแพรว อ่านว่าอะไรครับ ชื่ออ่านว่าอะไรครับ ได้ยินไหมครับผม P A E W คุณแพรวใช่ไหมครับ เพียวแพรว อ่านว่าไง มีเรื่องผีจะเล่าไหม เงียบ
เงียบไม่ตอบ
เงียบเอาลงนะครับผม นมัสการพระจิ๋วครับผม
นมัสการค่ะ
<coughs> เดี๋ยว ถ้ายังไม่มีใครมาเล่าก็ คุณกัลยาลองเล่า เล่าซ้ำ เรื่องที่คิดว่าน่าฟังที่คนยังไม่น่าจะฟังกันเยอะก็ได้นะครับ